سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة أو كما قال رسول صلى الله عليه وسلم ขอความรักความเมตตาจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่ท่าน พี่น้องที่รักและศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังทรงประวิง ยังทรงไว้ชีวิตเรา พระองค์ยังทรงให้หัวใจของเรา ยังทนทำยังคงทำหน้าที่ หัวใจ ที่เต้นด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ หัวใจที่เขาทำหน้าที่ของเขาด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮ์ให้มีความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ เมื่อวันหนึ่งวันใดที่ ลมหายใจของเราที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือการเต้นของหัวใจของเราวันละ หนึ่งแสน ครั้งโดยประมาณ เขาหยุดทำหน้าที่โดยอนุมัติของอัลลอฮ์ วันนั้นเราก็จะได้ยินคำหนึ่ง ซึ่งเราจะได้ยินทุกวันครับกับคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราเกิดมา มีอะไรมาบ้างเล่า เราจะเอาสนุก สนุกชะไหน เรามาเปล่าแล้วเราจะเอาอะไร หากว่าเราไปด้วยกับตัวเปล่า แล้วไม่มีอามานเลย ไม่มีความดีเลยพี่น้องครับหลายคนคงเคยจะมีประสบการณ์ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถโดยสารประจำทาง แล้วก็มีตั๋วเที่ยวเดียว ไม่มีโอกาสกลับ หรือขึ้นไปในขณะที่ไม่มีตั๋ว ไม่มีค่าโดยสารอะไรจะเกิดขึ้น บางครั้งก็ยังดีที่ถูกไล่อยู่กลางทางครับ จะมีโอกาสที่จะกลับ ไปยังบ้านของเขา แต่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับเมื่อความตายมาเยือน กุลนัฟซินซาอิกะตุนเมาต ทุกๆชีวิตจะต้องได้ลิ้มรสแห่งความตาย การลิ้มชิมรส จะหวาน จะสุก จะขม จะเปรี้ยวอย่างไรอยู่ที่การลิ้มชิมรส แต่การลิ้มชิมรสความตายไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะเราไม่มีโอกาสกลับมาแล้วครับกับโลกนี้ เหมือนกับคนที่ตีตั๋วเที่ยวเดียวนะครับอย่างครั้งบางครั้งยังมีโอกาสได้กลับนะครับระหว่างทางเขาหากเขาถูกเขาไล่ลงก็ยังดีไป แต่ถ้าไปแล้วไม่กลับมา น่าเป็นห่วงครับพี่น้องที่รักของเราครับฉะนั้นวันนี้หัวใจที่ยังเต้นอยู่ เป็นหัวใจที่ทำหน้าที่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับ วันนี้เราได้ยินวันสองวันที่ผ่านมา ข่าวข่าวน้ำท่วมพาดหัวข่าวตัวใหญ่ๆพาดข่าวหน้าไม้ตัวใหญ่ๆบนหน้าหนังสือพิมพ์น่ากลัวไหมครับ ข่าวน้ำท่วมบ้านเรา วิตกกังวลอยู่ตลอด ล่าสุดข่าวแผ่นดินไหว จุดศูนย์กลางไม่ห่างกับบ้านเราโดยประมาณเขาบอกประมาณห้าร้อยกิโลไกลไหม อิซาซุนซิลตินอัรดุซินซาละฮา วะอัครยตินอัรดุอัสกอละฮา วะกอลันอินซานุมาละฮา เมื่อแผ่นดินไหวเมื่อแผ่นดินถูกให้ไหวอย่างสะท้านอย่างสั่นสะเทือนของมัน และเมื่อแผ่นดินไหวได้ระบายของหนักของมันออกมา นี่เป็นข่าว ที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสเป็นอัลกุรอาน พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ด้วยกับคัมภีร์อัลกุรอานครับ วันนี้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าพอได้ยินข่าวต่างๆเหล่านั้นมีความรู้สึกกลัว มีความรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงแต่กี่มากน้อยมาแล้วครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสแล้วสิ่งที่เห็น มันมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับอาจจะกี่ริกเตอร์ตามที่เขา รายงานกันก็ตามแต่ทั้งหมดนั้นผู้ศรัทธาได้อะไร ผู้ศรัทธาได้อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา สิ่งที่ผู้ศรัทธาได้ เห็นประจักษ์นั่นก็คือ ดำรัสของอัลลอฮ์ซอดะกัลลอฮุอาซีม ดำรัสของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริง สัจจะจริงเสมอ และเราจะเอาอะไรครับกับชีวิตของเรานอกจากอามานการปฏิบัติคุณงามความดีที่เราจะปฏิบัติ และกี่มากน้อยมาแล้วที่พระองค์ได้ทรงทำลายพวกเขาในยุคอดีต พระองค์ได้ทรงทำลายบรรดาคนยุคก่อนๆนะครับการทำลายนั้นไม่ใช่เป็นการทำลายแล้วใช้เวลา นะครับปัจจุบันทันด่วนแต่การที่ท่านที่อัลลอฮ์ได้ทรงส่งบรรดานบีบรรดารอซูลมาบอกกับพวกเขา นะครับการลงโทษจะมีมานะ การกระทำแบบนั้นจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้จะเกิดขึ้น แต่ด้วยกับความเพิกเฉยความเฉยเมยของมนุษย์ ความเผลอเรอ มนุษย์คิดว่าเขาจะอยู่โลกนี้อย่างเป็นผู้ที่ไม่เคยตายหรือไม่ตายอ่ะ สุดท้ายแล้วเมื่อแผ่นดินกลบหน้าของเขา แต่เขายังหลงระเริงอยู่กับสิ่งที่อยู่รอบตัวและเขาไม่ได้คิดอะไรเลย มันเป็นความขาดทุนครับพี่น้องที่รักของเราครับที่พูดนั้นเตือนตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกัน อายะกุรอานหลายอายะที่พูดถึง นะครับ ในซูเราะห์อัลอารอฟนะครับในอายะที่สี่ที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสถึงกลุ่มคนยุคก่อนๆยุคก่อนๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะกัมมินกรยะตินอะฮลักนาฮา ฟะยาอะวะยาอะฮาบะซุนาบะยาตัลเอาฮุมกออิลูน และกี่เมืองมาแล้วที่เราได้ทำลายมัน กี่เมืองและคำว่ากัมมินนั่นคือความมากมายอย่างที่นักมุฟัสซิรีนนักอธิบายอัลกุรอานนะครับได้กล่าวว่าคำว่ากัมมินในอัลกุรอานนั่นคือพูดถึงจำนวนที่มากมากจนกระทั่งไม่สามารถจะนับได้ ฉะนั้นผู้ศรัทธานะครับเมื่อความคิดนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เขาเห็นรอบตัวเขาเขาจะต้องได้ความคิดได้ฟิกรอได้ความคิดที่เขาอยู่บนโลกนี้ไม่ใช่เป็นผู้ที่นานวัน จะอยู่ในสภาพที่เขาจะต้องนึกว่าเขาจะต้องกลับคืนไปสู่พระองค์ไม่วันใดก็วันหนึ่งหรืออาจจะไม่ทันที่จะก้มสู้อยู่จนกระทั่งจบในการละหมาดครั้งนี้ก็ได้ หรือไม่ทันที่คนพูดอาจจะพูดจบในวันนี้เลยก็ได้ พระพุทธรักของเราครับความตายมาแบบแม้กระทั่งชีวิตวินาทีเดียวหรือเศษเศษเศษของวินาทีก็ไม่ละเว้น ไม่สามารถที่จะประวิงเวลาได้กับความตายที่จะมาสู่เขาฉะนั้นเมื่อตายแล้ว ยังไม่จบ หรือเราไม่เชื่อ หรือใครคนหนึ่งที่ก็บอกฉันไม่เชื่อมาเป็นฝุ่นเป็นผงไปแล้วเป็นกระดูกไปแล้ว จะกลับคืนมาได้อย่างไร พี่น้องครับก็เราอยู่ในท้องของครรภ์มาเราตั้งแปดเก้าเดือนเราก็อยู่มาแล้ว และถ้ามีคนมาบอกว่าเธอจะออกมาหลังจากเก้าเดือนเธอจะต้องออกไปสู่โลกถ้าวันนั้นถ้าคนนึกได้ก็บอกเป็นไปไม่ได้อย่างไรอ่ะ พี่น้องครับมันก็เป็นมาแล้วไงในโลกแห่งครรภ์มารดาใช่ไหมครับและนับภาษาอะไรกับโลกของหลุมฝังศพถ้าเราผ่านจากหน้ามัสยิดตรงนี้ไปเราก็จะเห็นพี่น้องในหลุมหลุมหลุมที่เขาอยู่เราก็ขอดุอาให้กับเขาให้สลามกับเขาและอีกวันหนึ่งไม่วันใดเราก็กลับไปสู่ตรงนั้นและพี่น้องครับถ้าความดีมันมีล่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีงามใช่ไหมครับอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงพจนาถดำรัสวะกัมมินกอรจะตินอาลักนาฮาฟะจาอาฮาบะซุนาบะยาตันเอาฮุมกออิลูน และกี่เมืองมาแล้วที่เราได้ทำลายมันโดยที่การลงโทษของเรามายังเมืองนั้นในยามค่ำคืนหรือในขณะที่พวกเขานอนพักผ่อนในเวลาบ่ายในเวลาที่มนุษย์นั้นในเวลากอยลูละเวลาที่เขายังไม่ได้ตั้งสติ สังเกตนะครับเป็นเรื่องของเช้าตู่ก็เรียกช่วงของการพักผ่อนก็เรียกกับคำว่ากอยลีละนะครับกอยลูละในคำนี้กออิลูนคำเป็นคำที่มาจากคำเดียวกัน บางทีมาด้วยกับสภาพที่เรายังไม่ทันตั้งตัว นั้นผู้ศรัทธาทุกวินาทีทุกขณะย่างย่างก้าวจะต้องถามตัวเองว่าฉันกลับไปหาอัลลอฮ์และฉันจะเอาอะไรไป กลับไปหาพระองค์และอะไรที่ท่านจะต้องนำไปสู่พระองค์พี่น้องครับณวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเราสามารถที่จะใช้กันในโลกนี้ได้ แต่ในหลุมฝังศพ ได้ไหม ไม่ใช่หมายความว่าไม่ให้เราไม่ขนขวายพยายามในการที่การงาน ไม่ใช่หมายความว่าอิสลามสกัดกั้นหรือปิดกั้นในการทำมาอาชีพ แต่อิสลามนะครับอะไรก็ตามที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์การปฏิบัติทุกอย่างเป็นอิบาดัตทั้งหมดการค้าขายก็เป็นอิบาดัต การยิ้มให้กันก็เป็นอิบาดัต สามีภรรยาให้ความรักซึ่งกันและกันก็เป็นอิบาดัตทั้งหมดที่มันจะถูกขึ้นตาชั่งแล้วถ้าหากว่าอยู่ในหลุมฝังศพไม่มีอะไรเลย พี่น้องครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินทองทั้งหมดไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นอกจากความดีนอกจากทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดจะมากหรือจะน้อยนั้นนำไปสู่ในหนทางของอัลลอฮ์ นั่นแหละครับเป็นเพื่อนของเรา เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้ศรัทธาณวันที่เขา <coughs> กลับคืนไปสู่พระองค์นั่นก็คืออามานความดีการละหมาดในแต่ละวัน การปฏิบัติคุณงามความดีในแต่ละวันนั่นต่างหากที่เป็นเพื่อนแท้และแก่แน่นอนสำหรับเขา ฉะนั้นครับพระองค์ได้ทรงอธิบายกล่าวถึงเยามุนฟีอายามิละในวันแห่งประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวไว้ในสุเราะห์ส่วนมากในสุเราะห์อัลมักกียะห์ เรื่องราวของคนยุคก่อนๆยุคก่อนนั้นพวกดาวที่ปฏิเสธบอกว่านี่มันเป็นปรัมปรา มันเป็นเรื่องราวของคนยุคก่อนๆเขาเราจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงมุฮัมมัดเราจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร เรามีแก้วแหวนเงินทองมากมายเหมือนชาวกุเรชได้บอก คำพูดแบบนี้แหละครับที่ทำให้เขาได้หันห่างจากอัลลอฮ์ฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับสิ่งที่เตือนเราณวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแผ่นดินไหวน้ำท่วมอุทกภัยต่างๆไม่ใช่เพียงแค่มองตามเนื้อหาของข่าวเท่านั้นแต่ผู้ศรัทธาจะต้องนำกลับมาคิดถึงความดีงามเราจะเอาอะไรกลับไปสู่อัลลอฮ์นะครับนี่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่นำมาฝากกับท่านพี่น้องครับ เราจะรักของอัลลอฮ์ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประต่อมาท่านนบีได้กล่าวถึงเรื่องราวการปฏิบัติคุณงามความดีพี่น้องครับอิสลามเป็นเรื่องง่ายในการปฏิบัติไหมเป็นเรื่องง่ายครับ ศาสนาคิดเองไม่ได้ ศาสนาก็เสาว่าไม่ได้เช่นกัน แต่ศาสนาจะต้องนำมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่ผมนำเรียนกับท่านพี่น้องครับว่าเพียงแค่เราปฏิบัติคุณงามความดีง่ายๆแบบนี้ครับที่จะเป็นเพื่อนกับเราพี่น้องครับคนส่วนมากเลยเขารู้ถึงคุณค่าในสิ่งนั้นๆเขารู้ถึงคุณค่าในสิ่งนั้นเขาถึงพยายามที่จะขนขวายพยายามที่จะเป็นคนแรกๆปฏิบัติในสิ่งนั้น ยกตัวอย่างครับคนที่เดินไปละหมาดที่มัสยิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พจวจนะนะครับในหะดีษของท่านนบีนะครับที่รายงานโดยอิหม่ามบุคอรี แล้วก็อิหม่ามมุสลิมนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่อิหม่ามอิหม่ามนะวะวีได้ให้ความอธิบายไว้ครับนั่นก็คือในตัวบทของหะดีษก็คือ เรายะละมุนนาซูมาฟินนิดาอีวันซอฟฟิลอาวลิซุมาลัมยะจิดูลิลลาอายัสตะฮิมูอะลัยฮิลัสตะฮามูอะลัยฮิ หากผู้คนทั้งหลายทราบถึงความประเสริฐที่มีอยู่ในการอาซาน การอาซานเรียกร้องไปสู่การละหมาด และก็การละหมาดฟีเอาฟี อาวิลครับนั่นคือการละหมาดแถวแรกครับในการละหมาดแถวแรกของเขาถ้าเขารู้ถึงคุณค่าครับวันซอฟฟิลอาวลิซุมาลัมยะยิดูอิลลาอายัสตะฮิมูอะลัยฮิลัสตะฮามูอะลัยฮิ และการละหมาดแถวแรกและพวกเขาไม่พบหนทางที่จะได้มาซึ่งผลตอบแทนอันมหาศาลนี้นอกจากอะไร ครับ ตะฮยีรุลัสตาบะกูอิลัยฮิวะลาวยะลามูนะมาฟินตามาฟินอาตามะฮิวัสซุบฮิลาตุฮุมาวะลาฮับวัน พระพุทธเจ้าขอเราครับในหะดีษนี้บอกกับเราถึงคุณค่าคือคือก็คือว่า หากมนุษย์หรือใครที่เป็นผู้ที่ศรัทธาเขารู้ถึงคุณค่าของการอาซาน แล้วก็การละหมาดแถวแรก เขาไม่พบหนทางใดที่จะมายังการปฏิบัตินั้นนอกจากว่าเขาจะต้องแย่งกันมาหากว่าจะมีการจับฉลากเขาก็พยายามที่จะทำถ้าหากมนุษย์รู้ถึงคุณค่าของการละหมาดแถวแรกรู้ถึงการอาซานการตอบรับอาซาน <coughs> ที่ดีที่สุด คืออะไร การตอบรับอาซานที่ดีที่สุดนอกจากการที่เขานั้นกล่าวรับอาซานในในการขอดุอาหลังรับอาซานก็คือการมุ่งหน้าไปสู่การละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดครับ มุ่งหน้าไปสู่การละหมาดที่มัสยิดแล้วก็อะไรครับแล้วก็ความประเสริฐที่เขาจะได้มาคือการละหมาดแถวแรกพี่น้องครับละหมาดแถวแรกทำไมถึงต้องละหมาดอย่างชิดกัน ทำไมถึงต้องให้ไหล่ชิดกันให้เท้าชิดกันพี่น้องครับเราเตรียมที่จะยืนเป็นแถววัซซอฟอัซซอฟ ยืนเป็นแถวเพื่อต่อหน้าเราจะไปยืนต่อหน้าพระองค์ครับณวันนั้นถ้าหากพระองค์ไม่อนุญาตให้กระดิก ไม่สามารถจะกระดิกได้ วันนี้เมื่อเรานั้นฝึกฝนภาษาอิหม่านครับฝึกฝนความศรัทธาด้วยกับการที่จะละหมาดแถวแรกรับเสียงอาซานด้วยกับการไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด นะครับจากที่ผมนำเรียนกับท่านพี่น้องนั้นเตือนตัวผู้พูดด้วยว่าในหลุมฝังศพนั่นนะครับเขาจะเป็นเพื่อนของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวต่อไปก็คือว่าการแข่งขันกันครับเรื่องของการละหมาดแถวแรกการยืนชิดกัน แถวชิดกันพี่น้องครับสังเกตสิครับว่าท่านนบีบอกแก้ปัญหาสังคมง่ายนิดเดียวกับการแก้หัวใจของคนเนี่ย หนึ่งพยายามที่หัวใจ พยายามด้วยกับความเป็นห่วง แก้ไขปัญหาสังคมให้เกิดความรักใคร่กันง่ายนิดเดียวก็คือเริ่มตั้งแต่การยืนละหมาดในแต่ละซอฟให้ไหล่ชิดกันให้เท้าของเขาชิดกันไม่ให้ชัยฏอนมาแทรก เมื่อใดก็ตามที่เขาชิดกันในการละหมาด เมื่อใดก็ตามที่ผู้ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสีผิวอย่างไรก็ตามเมื่อไหล่ชิดกันเท้าชิดกันไม่มีคำว่าโกรธกันหรอกครับ อย่าปล่อยให้ชัยฏอนเป็นตัวกลางเมื่อชัยฏอนเป็นตัวกลางเวลาแถวก็เกิดปัญหาของแถวที่ห่างกันฉะนั้นถ้าหากว่าแถวห่างหัวใจก็ห่างไปด้วย ฉะนั้นเมื่อแถวชิดกันแล้วพี่น้องครับหัวใจของเราจะมีความรู้สึกและกันแก้ไขตั้งแต่การยืนละหมาดนี่แหละครับสังคมจะเกิดความดีงาม พี่น้องที่รักของเราครับการละหมาดแถวแรกการอาซานต่อมาก็คืออะไร การละหมาดนะครับถึงความประเสริฐที่มีในการละหมาดตั้งแต่เช้าตรู่พวกเขาแข่งขันมาสู่การละหมาดเช่นการละหมาดอิชาที่ใช้เวลาในช่วงคือช่วงเย็นช่วงมืดที่ฝ่าความลำบากยากเข็ญมา ถ้าเขารู้ถึงคุณค่านะ คนเราเมื่อรู้คุณค่าบางทีรู้ถึงคุณค่าก็สายไปซะแล้วครับ เมื่อรู้ถึงคุณค่าของการละหมาดแบบนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับเขาจะต้องมาถึงแม้ว่าการมาของเขาจะ คลานมาก็ตาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแบบนี้กับบรรดาซอฮาบะห์ ที่ไหนก็ตามที่มีการละหมาดจะเป็นมุศอลลาในการละหมาดรวมกันก็ตามเป็นการละหมาดจะมาถ้าถึงขนาดว่าต้องคลานมาเขารู้คุณค่าของสิ่งนั้น หรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับว่า การละหมาดซุบฮีในเวลาเช้าตรู่ นั่นละหมาดเวลาเช้าตรู่ที่มัสยิดนะละหมาดที่มีเสียงอาซานละหมาดที่มุศอลลาที่มีการละหมาดจะมาเยอะๆมากๆจะประกันได้อย่างไรเมื่อละหมาดคนเดียวที่บ้านของผู้ชายนั้นที่ท่านนบีบอกว่าจงประดับบ้านของท่านด้วยกับการละหมาดแต่นั้นอุลามะได้บอกว่านั้นคือละหมาดสุนัตต่างๆแต่ให้กับบรรดามุสลิมะที่ละหมาดที่บ้านแต่หากเธอมีความสามารถจะมามัสยิดก็ไม่ว่ากันที่ท่านนบีได้อนุญาต นะครับถ้าละไปละหมาดที่นั่นมึกแม้กระทั่งจะคลานเนี่ย ไม่เป็นเรื่องราวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ วจนะไว้ครับเขาจะต้องเหมือนแม้จะต้องคลานมามัสยิดก็ตาม ท่านอิหม่ามนะวะวีได้กล่าวถึงครับคำหนึ่งที่อยู่ในหะดีษคืออัตตะฮีรอัตตะฮีรุคำนี้หมายถึงการมาละหมาดต้นต้นเวลามารอก่อนอัลลอฮ์พี่น้องที่รักก่อนแล้วครับบางทีใครคนใดคนหนึ่งไปเข้าเฝ้าไปเฝ้าใครสักคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นผู้ที่มีอะไรครับมีเกียรติในสังคมเรายังไปกันแต่เช้าได้ แต่งตัวอย่างที่จะไปรอเพื่อจะเป็นคนที่จะสัมผัสมือกับคนนั้นก็ยังทำได้ไงแต่อัลลอฮ์ได้ทรงเปิดโอกาสให้บ่าวของพระองค์ยืนต่อหน้าพระองค์ครับ <coughs> ในการละหมาดซุบฮีที่มัสยิดละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดครับพี่น้องที่รักของเราครับนี่คือคุณงามความดีที่อิสลามถามว่าทำง่ายไหม ไม่ยากครับ อิสลามเป็นเรื่องที่การปฏิบัติที่ง่ายที่สุดในการปฏิบัติถ้าศาสนาเป็นเรื่องยาก อันนั้นไม่ใช่ เห็นไหมครับที่ไหนมีสังคมที่นั่นมีมัสยิด ยกตัวอย่างพี่น้องที่รักของเราครับดูซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตัวอย่างของท่าน คูเบบบินอาดีท่านพี่น้องคงเคยจะได้ยินมาบ้างแต่ไม่เป็นไรเราเล่าสู่กันฟังบ่อยๆเพราะเป็นเรื่องราวของซอฮาบะห์ครับ ท่านคูเบบบินอาดีซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่ท่านจะถูกประหารชีวิต ก่อนที่ท่านจะถูกประหารชีวิตนะครับขณะที่ท่านนั้นถูกจับมาขึงพืชอยู่ที่ตะนาอีมปัจจุบันที่คือที่มหานครมักกะฮ์ พี่น้องครับนับรอยแผลไม่ได้ ร่างกายมีแต่เลือด เสื้อไม่สามารถที่จะเป็นคือเสื้อมันเป็นสีแดงไปหมดขณะนั้นชาวกุเรชมักกะฮ์ด้วยกับความโกรธแค้นเขาพากันเอามีดมาแต่ละเล่มมาเฉือนร่างของท่านคูเบบบินอาดี เราทนได้ไหม ถ้าเราไม่ได้ฝึกอีหม่านขนาดนั้นเราทนได้ไหมครับถ้าหากว่าคนหนุ่มสาวทั้งหลายผู้ที่ศรัทธาต่อเราไม่ถูกฝึกไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแค่ฝ่าความมืดมาละหมาดที่มัสยิดเท่านั้นแหละ คูเบบบินอาดีขออะไร ท่านคูเบบอัชชะฮีดนะครับท่านขอต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการละหมาดสุดท้ายของท่านของท่านแล้วก็ท่านก็บอกกับชาวกุเรชมักกะว่าฉันขอละหมาดสองรอกอะตก่อนที่ฉันจะตาย ละหมาดด้วยกับท่าทีที่สงบ ละหมาดด้วยกับหัวใจที่มีความรักต่ออัลลอฮ์ละหมาดครั้งสุดท้ายของท่านละหมาดด้วยกับความสงบของท่าน ละหมาดเสร็จแล้วท่านก็บอกหากว่าฉันไม่คิดว่าพวกท่านจะมาดูถูกอิสลามว่าฉันกลัวความตายฉันจะใช้เวลาการละหมาดให้มากกว่านี้ นี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตามท่านยืนละหมาดสุนัตของท่านในเวลากลางคืนเนี่ย ละหมาดตะฮัจญุดของท่านพร้อมกับภรรยาของท่านจนกระทั่งขาสั่น ท่านหญิงไอชะห์นะครับถามว่าทำไมนบีต้องละหมาดขนาดนี้ด้วยเล่าทำไมต้องละหมาดถึงขนาดว่าท่านทรมานเหลือเกินท่านนบีเป็นมะซูมไม่มีความผิดบาปทั้งหลายก่อนหน้า และก็ต่อไปก็ตามแต่ท่านบอกฉันต้องการที่จะเป็นบ่าวครับ อัฟลาอะกูนุอับดันชะกูรอฉันไม่ต้องการที่จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ ครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่คืออิสลามเรื่องราวที่แม้กระทั่งเราปฏิบัติคุณงามความดีง่ายๆก็เป็นเรื่องราวที่ดี พระเจ้าที่รักของเราครับวันนี้เราปฏิบัติอิสลามไม่ต้องมากเหมือนกับซอฮาบะห์เราทำไม่ไหวหรอก วันนี้อะไรก็ตามที่เข้ามาสู่เราในเรื่องราวของที่เกิดขึ้นในสังคมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรา ครับนึกถึงในคำกล่าวพจนาของอัลลอฮ์เราไม่ไหวเรากลับไปดูบรรดาซอฮาบะห์ดูนบีอัลลอฮ์ไม่เอาไม่เอาความยากลำบากให้กับเราหรอกครับท่านพี่น้องที่รักของเราครับเราต้องหันกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้ฉันจะต้องยืนหยัดในหนทางของอัลลอฮ์ในวิถีทางอิสลามไม่มีวิถีทางใดหรอกครับที่จะช่วยเราได้พระที่รักของเราก่อนที่จะจบนะครับการทำปฏิบัติอามานคุณงามความดีทำคนเดียว ไม่สนุกนะครับ สามี ปลุกภรรยาภรรยาปลุกสามีปลุกลูกๆนะครับวันนี้เราห่างกันแค่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเรามีความรู้สึกคิดถึง พระที่รักของเราครับวันที่ไปอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ลองนึกภาพสิครับว่าถ้าสามีไปทางภรรยาไปทางลูกไปทางแล้วไม่มีโอกาสได้กลับมาอยู่อะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ปลูกฝังอิสลามตั้งแต่ในบ้านของเรา ปลูกฝังอิหม่านตั้งแต่ในบ้านของเราด้วยกับวิธีการที่อะไรครับ อ่อนโยนเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นน้องที่รักของเราครับการพูดจาด้วยกับการนาซีฮัตนะครับเหมือนกับที่เราอิหม่ามชาฟีอีเคยบอกว่านะครับว่าการนาซีฮัตที่ดีคือไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียหน้า ถ้านาซีฮัตตักเตือนแล้วคนอื่นเขาเสียหน้านั่นคือการประจานเพราะครับเวลาเราขีดปากกาปากกาเนี่ยเวลามันไม่มีหมึกอะถึงแม้จะขีดไปบนกระดาษมันก็ยังมีรอยใช่ไหม คำพูดที่จาบจ้วงคำพูดที่มีอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีมันก็เหมือนกับปากกาที่มันไม่มีหมึกนั่นแหละครับถึงแม้ว่าขีดไปแล้วมันก็ยังมีรอยอยู่วันนี้รักษาหัวใจรักษาอิสลามรักกันให้สิ่งดีๆกับกันแล้วก็เราก็ศึกษาอิสลามครับพระองค์จะทรงให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในครอบครัวในสังคมของเราครับอักุลุกาลิฮาซาวะซัลลัลลอฮุลีวะละกุมลิสมุสลิมีนมินกุลิซาฟัสฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.